เฮ็ดหยังลูก พูดว้าวอยากกินนมบ่ลูก ถูกเอาไว้
มึงมาบากกว่านั้น
<laughs>
มึงหมักว่าลัง ฮะไปเลย มึงกิน มึงเอาแต่น้ำบักอันนี้ฮะ
เอออยากอาบน้ำเออสั่งเป็นหมอนี่
มึงยึดเปลือก
เออ ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกูทุกคนพี่น้อง ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้อง อ่ะ ตอนนี้น้องแรปเตอร์มันดิดกับเอื้อยเฮ็ดหยังกับเอื้อยให้ลูก ฮะกินนมบ่ ชอบกินเอง โหกัดแก็บแล้ว ตะ มาเยี่ยมเอื้อยจีน่าเอื้อยจีน่าไข่บ่ลูก โอ้ย แข่งขาลูกข่อย ดำคือคาน เจ็บบ่ เจ็บบ่ลูก เออเตอเจ็บบ่ เจ็บบ่ อย่างก็เห็นหน้าปะนะ ฮะ เอ้าเอ้าสั่นคนละบัดนี้ อืม เฮ็ดจังล่ะ
อืม
ฮะ
เย่
เฮ็ดจังลูก
นะบ้า
มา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 คานมาเลย เอาเด้อมา ไปไป เปื้อนบ่เลยฮะ มาตีมาตี บุอาใส่ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ ฮะ ยังกินขาหน่อยไปสิ ไหนจีไปเลยไปไปลูกไป ไป ไปไป ไปไป นี่ <laughs> เต็มปาก อ้าว อืม อะไร อืม นั่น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  เมื่อยเลย คันไปคันไป เออจะน่าสิลินจะว่างเหยียบน้องเด้ออย่าเต้นเด้อ อมเลยเลยฮะนะ ไม่ใช่ดีดตาลูกบลิน
แม่ยางยางมันนาแม่คอยเห็นให้
เออยางมันจะเห็นเต้นบ่
คือกระโดด ไปเลย
อย่ายุ่งลูกอย่ายุ่งน้องสิปากแตก อืม อืมโอ้โอ้ยุงยุงยุง ไง
จะมาเอาบ่ได้
เออ
ยังน้อยอยู่ยัง เอาบ่ได้แหละ
เอา บ่เห็นลูกลูกบ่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  กินข้าวอิ่มเลยบ่
อิ่มแล้ว
อะหยัง
อิ่มแล้ว
ป้ายังไม่เฒ่ายังบ่อิ่มไม่เฒ่าไปกินข้าวอ่ะปะ
ไป
อืม พูนบืนแล้วขับรถแล้วพู
อู้อู้อิ่ม อิ่มก็อาบน้ำนอนแล้วมันนี่ เมื่อนี่ก็รับอยู่แล้ว
อืม
นี่ลาบหมู ลาบหมู
อืม อืมอืม เห็นไหม
กินเลยบ่
เออกินแล้วข้าว
บ่ลาบหมูมากินเลยเข่ากับมา
โอ้
อ่ะเอาเป็น
อ่ะ
กินเลย
อ่ะให้นะให้นะ
มันจานพิษกูบ่กินดอก
เราจะไปเอาข้าวก่อน
พี่แต่แต่นี่
ยังจะพิษ งาม
ดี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 มากเลยพูดจากันนะดีมากเลย
จันทนะ
มากินได้ละกุ้งจ้ะ
ได้แต่อ้าว
กินได้ละกุ้ง
ได้เลยอ้าว ได้ได้อ้าวหัวก็
บอกที่ตัวที่เนี่ยแป้งเอาก็ได้นะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเลยครับ
อ่ะ
มึงจ่ายบ่บัดนี้
ยัง
เอาก็เหลืออยู่เงินก็เห็นว่ากะ
มาตับลูกที่แน่
หึ
ต้มแนวตับ
เอามันเอาหน่อยแพท
เป็นบ้าติ
แล้วเนี่ยหาลูกมึงเหรอ
อืม
ยำแน่ตับนะ
ภาษาอยู่ก้มบ่
บ่ กินเลย
นี่ใคร
ผัดกินหมูใช่ปะ
กรุณาถ่าด้วย
โอ้ยวันนี้สิถามไป
อยากอยากแล้วอื้อเลยอยากเลยอ้าว
ยังแกะอันนี้บ่แล้วซ้
อ้าวนี่พวกข่อยบ่ได้กินน้ำ
เจ้าบริโภคเขาไก่ที่มอยมาเท่าไหร่ตัวดิ เคยจะแรงหรือยาแล้วเคยเช่าหรือยา
มามาเด้อ
จะแซ่แล้วมันจะหมดน้ำ
กินข้าวเลย
เป็นแซ่นี่
มามา กินข้าวซะมาคืน ไปไหน เออมาหาไทย จะแซ่บ
เท่าไหร่ทงหนึ่งนะ
คนละ นี่สามร้อย
ซื้อซื้อแท้
เอาซื้อสิ
ฮะฮะ
โอ้สามร้อยซื้อเกินกันจีบแท้
ไปเลยเงินปกติ
ตามมันสามสิบเก้าเอ็ด สามสิบ
อืม
กินมาเลยแปดวะ
เจ็ด
อ้าว
หก
เอ้ยยังอ่ะนะฮะ
เออเจ็ดเจ็ด
อืม อย่าไปเคารพมันติเคารพมันสิ
สามสิบเอ็ดมันก็ไรเนาะ
กินหมูกับแม่เรากินอยู่บ่
ใช้ขาวเจ้าเอาออกมาแล้วขาวแปลงมันแข็ง
เดี๋ยวเอาสองถุงในต้น อืม มันน่าจะนั่นเนาะ มันรุดห่านเขาเนี่ย
มันแข็งกว่าจะใส่บอใส่เลยมันจึงไม่ได้มันบ่แข็ง
ห่านเขาสองแสนเศร้า นี่
เออมันบ่แข็งเลยนาง
ไม่ใช่บ่
เออ
เออเขาคิดประจำยัง
สองแสนก็ได้
เออเขาคิดประจำก็ไปหาเขาที่ที่ว่า
มาแล้วก่อนมาแล้วก่อน
เฮิร์นเลย
ขายขายเจ้ายาก็เป็นชาวแดงนะ
แข็งน้ำมันคันมันสิแข็งมันอะไรมันก็แข็ง
สองแสนเขามาขายให้ลายส่งขึ้นมาขายไปดีเขาอยู่หันมาขายไปดีมันต้องขายถึงไงอยู่ดิ
มัน
กินไหม
สองแสนเศร้าเออสองแสน
แต่กินตำนี่แหละกินแล้ว
เมื่อน่ะเอาได้แม่อีกตัว
กินอะไรไปกินน้ำเวลาใส่โอ้มันพอแล้วพอเข้า กินเผ็ดโคตรแล้วอ่ะ
เอาไม่ตีมาเพชรตีนี่
นี่ผู้เฒ่าก็ได้อุ้มหลานเลย
เนาะเนาะ เนาะ อืม
ไม่ถูกก็บอกถูก
อ่าอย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 ่า
ดูน้องม่วงนี่
อย่าอย่า
ไม่ได้ใส่ก้อนอะไรจะขาย
สบู่เท่าไรสบู่อ่ะ
เจ็ดสิบเก้าพัน
เออ
บ่เจ๊สบู่บักในขาวแม่นบ่บักคนรอบ่แม่นบ่
ขายตามราคา
เออ
เหรอ
เจ็ดโอ้
ดียังไงนะขาว
อ่า
ลอกผิวคัดขี้ไคล
คิ้วคัดอันนี้นะพวกคิ้วเป็นคิ้วเป็นฝ้า
โอเคโอเค
เห็น
แบบมือแบบมือ
คันคายได้
ขายลงกลุ่มแบบ
จะบอกมาจากนอน
คันคายได้เลย
เจเอเจเอค่ะ
เอาสบู่อันโซเวียตมาใส่ สบู่ข้าวโซเวียตดีเลยหัวนี่บ่ได้คันเป็นหยังอีบ่สบายเอากินข้อนี่เขาอยู่เจเบ้ก็สองขวด
ขอให้มือนี่ถึกสามโตอีกเด้อสิบพันจุ๊จัวจุจัวจ้าจ้า
โอ้
ในกลุ่มเด้นี่ในกลุ่มเด้นี่
จะได้
ผัวสิบโอนเงินผ่านฝาก
อ่ายังขาดได้บาทนี้ยังขาด
ในกลุ่มเด้นี่นะกลุ่มมันได้เนี่ยกลุ่มแฟมิลี่ได้
สี่แสนไปถือเลขอีกแล้วห้าร้อย
ไอ้น้อยไปใช้บาทนี้
นี่
อ่า
ค่ะ
ห้าพัน
ลาน้อยไปใช้
อืม
ไปเรื่อย ไปเรื่อย
มามาพี่น้อง
คุณแม่อ่าน
อาหาร
กินบ่บ่แปลงมาเอาตังค์มาใส่ในตังเลย
ปิ้งหมูตำข้าวปุ้น เลือดแปลงพี่น้องอ้าวบอกกล้าบริแพท
อืม
อย่าไปเขี่ยมันนะมันกันนะก่อน
ไม่ถูกบ่
ข้ามก่อน
ที่บอลง
มันท้องบดีเว้ย
ไม่ถูกบ่คู่กันครับ
ใครทองบดี ใครทองบดี
กินเป็นกระแสเอาเลย
มึงเอาบ่มึง
หรือว่าทองบดี
แล้วอยากกินข้าวเลย
เงินบ่วงบ่มีบ่เงินหาไปเลย
ไปเอาบ่วงแพท
กูบอกให้มึงไปเอาบอก
เออเอา
หอยกับพี่เข้ม
เอ๊ะ
ใช่ป่ะแม่
บนล่าง
ไปแต่กันนึกว่ามีอย่างยาก
อ้าว มันมันจะเข่งเนาะ
อยากนอนบ่ลูกเอ้
นอนแล้ว
ยอยากนอนบ
ก็ยิ่งได้กิน่ข้าวได้อยู่นี่
เพื่อนนี่เงินมันเฮงสิยากเงินจะยากนะ
กินแล้ว
อืม ความเมาแรง
มาแหละ
นี่มาแล้วน้ำละ
ย่านยังแอ
อืม
นะ ไม่ยาก
เอาเขาหลักเป็ดเพิ่นได้คืน
เขาหลักเป็ดเพิ่นตะพื้นตะพื้น
เป็ดตัวเดียว
ย่านรถเก่ารถตั้งหอยกับแคบ
เพชรไทย
มันโทรมาแบบมันหากอกไปกินเนี่ยมันโทรมาใจบ่ดี
เมื่อกี้
อืม
ไทย
เขาหลักเป็ดลุงบอก
เอาหลักเป็ดเพิ่นเอาเป็ดไปทางในเฮือน
เพชรจังหวัดฮะ
เออ
มาเมื่อคืนนี้
ยังยัง
เออเขาขับ
มาเห่าได้
ยังหลักก็จะเออพวกเฮา
มาเห่า เป็ดบ่เห็นตัวหนึง
มาเห่าได้
จักโมงแม่มันเห่าแม่
เฮาไปนวลเนาะ
แปดเก้าโมงแล้วค่อยไปค่อยเมื่อกะเห่าแซวๆอยู่มากะ
เครื่องของเต็มอยู่เฮากับป้า
ก็ระดับสิบโมงก่อนนะคะ
ล่อเขายังไม่ได้ไปล่อจะเอาเชือกเม็ดอยู่ล่อวัน
เห่าบ่คือเลย
แต่ก็เจ๊เพราะวันล่อ
คณะเห่าแล้วแม่แล้วแหละ
เนาะตัวใดปัง
เราเราสเล็กเราเล่งเราย่ออยู่เด้
ไปล้างมือก่อนลูก
โอ้ยอยาก
อยากยังก็กินแต่ล้างมือก่อน
จะขายได้ละห้าแสนนี่ เราอยู่เราอยู่ดินเด้
ไว้เห็นน่ะ
ได้อยู่ตัวหนึ่งแสน
อืม
โอ้เนาะ
หา มาเด้อกินข้าวเลย
มือมันย่ามันในเรื่องท้องห่อนะ ย่ามันในเรื่องท้องห่อ
เอาเอาลืมบ่
ไปไง
ได้อ่ะ
มาได้กินข้าว
เอ้าเจ็บ
ยักษ์สากกับเพื่อนได้เธอได้
ไปใส่น่ะ
ตอนนี้กำลังสิเดินทางกลับบ้านพี่น้องเอ้ย
โดยให้ยังเนาะจะทนบ่ไหวแล้วบ่จะ
<laughs>
อยากนอนแล้ว
จะอยากนอนบ่ไหวแล้วบ่ฮะ
อยากนอนแล้วล่ะโอเค ว่าลูกแม่แพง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 
อ่านอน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 
มาละ โอ้โอ้โอ้ไปไปไปเมื่อไป มาลูกบ่บ่ไปแพงแพงแพง
อยากเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อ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 
เอามานม
เป็นอย่างนี้ไม่พามาแล้วนะ
บ่ต้องพามา
ไปส่งเจ้าก่อนแล้วสิกลับมาเอานม
กลับมาเอา
ไปพี่น้องกำลัง
ไม่ได้คาบในเงินคาบก็
คาบน่าจะเลยลม นะ คือสิทธิ์คาบรถนี่แหละ ไป ใส่
อืมอย่าพาโอ้ยอาจับก่อน
ยังยังเลย เอ้ยลูกอะยังมือแห้งแล้ว ขึ้นหอดเรือนแล้ว ลูกอะ
อยากนอน
ไปไปไปเดี๋ยวจะกลับมาเอานมอีก
มานมนะใส่
ในตอนนี้กะ ถึงเฮือนถึงชานเรียบร้อยแล้วน้องดับเตอร์กะ นอนนี่ลูกนอนติก็อยากนอนนะ อือฮึ อ่ะเอ๊ะ อืม อืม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  อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม อืม มามัมลูกมามัม จับก่อนตัวเองมาลูก อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมนั่นไหมอืมอืมอืม นอนลูกนอน ความดื้อ ฮะ ตะเอ อ่ะผมไม่ลองสแปงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วนะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ หับชมคลิปสะแพงโดยที่บ่ขามโฆษณาพี่น้องถ้าว่าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ยังบ่ถูกบ่ต้อง เห็นยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้สะแพงก็กล่าวขอโทษขออภัยนะพี่น้อง สุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้พ่อแม่น้อง เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความขายจะมีสำหรับคลิปนี้น้องแรปเตอร์กับสะแพงก็ขอกล่าวสบายดี <laughs> อืม